ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ สักครู่นะครับผม เดี๋ยวขอเตรียมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับเป็นพระใน EP ที่ 36 นะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่า เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ องค์นี้นะครับที่บอกว่าซื้อมา 200 บาทครับผม นะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อสวยไหมฮะ เนื้อสวยเนื้อเก่าไหมครับผม เห็นนะผมลองยกมาตรงนี้หน่อยรู้สึกว่ามันจะแสงจะจ้าไปไหมฮะ เนี่ยมาดูนะครับว่า บนเนื้อพระนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมฮะองค์นี้จะมีความแบบฉ่ำแล้วก็มีความแบบ มีหลายสีในเนื้อนะฮะมีขาวมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะเห็น รูพุนนะฮะ รูพุนแล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นคราบรักนะฮะที่ลงไว้นะฮะ เห็นไหมครับผม นี่ตรงจุดนี้น่าสนใจครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นพระสมเด็จทอดมานะฮะ ถ้าเกิดว่าจะจริงไม่จริงนี่นะครับ เอาพระสมเด็จของตัวเองนะฮะที่เป็น ของปลอมนะฮะแล้วลองไปทอดดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าตราบใดที่เราไม่เคยเอาพระสมเด็จของเรานะฮะ ไปทอดเองกับมือนะฮะเราก็อย่าเพิ่งไปคิดครับว่า พระสมเด็จที่ว่าทอดเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้คือทอดหรือว่ายังไงนี่เพิ่งไปเชื่อนะครับ ลองทอดดูก่อนนะฮะแล้วก็ลองดูครับว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าคนเรามีพูดได้หมดนะฮะว่าเก๊ทอดไอ้พวกนี้นะฮะ แต่เวลาจะบอกพิสูจน์ความแท้เนี่ยมันยากหน่อยนึงครับ เห็นไหมฮะ มีมวลสารมีอะไรต่างๆนะครับ น่าสนใจมากเห็นไหมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดทอดนี่ก็น่าจะ สีเหลืองทั้งองค์นะสีแบบส้มๆแบบน้ำมันในทั้งองค์แต่ดูนะฮะ นี่ไม่ใช่น้ำมันนะฮะแต่ว่าเป็นความแบบ เหมือนกับว่าเป็นส่วนผสมที่แบบว่าคลุกเคล้ากันพอดีแล้วก็ มีอายุ พอสมควรนะฮะถึงจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าทอดสมเด็จออกมาได้สภาพนี้นะครับผมว่าเอาไปขายเนี่ย ก็ถ้าเอาแค่เบาๆนะครับ หลักพันนี่ก็น่าจะขายจนรวยนะฮะ ผมเห็นมามากแล้วนะฮะที่บอกว่าทอดเนี่ยแต่ยังไม่เคยเห็นใครทอดให้ดูสักองค์เลยนะฮะ ลองดูนะฮะมันก็ถ้าเกิดว่าเก๊ก็ไม่ต้องเสียดายครับเพราะองค์ละไม่กี่บาท เพื่อไปพิสูจน์ก่อนว่าสมเด็จทอดนี่ทอดแล้วออกมาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวก็มีนะมีนึ่งมีต้มนะฮะมีลวกนะฮะ ไม่แน่ใจว่านี่พระเครื่องหรือว่าติ่มซำหรือว่าเป็นอาหารนะมีทอดมีต้มมีลวกมีนึ่งด้วย นะครับผม นี่ครับเอาให้แน่แบบนี้ก่อนนะครับเนื้อแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะเนื้อหานี่สุดยอดแห่งความสวยงามแห่งความ ส่องแล้วมันแต่งส่องแล้วมันส่องแล้วซึ้งนะฮะ ตรงนี้ผนังภายในเห็นไหมฮะจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ค่อยได้สัมผัสนะฮะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเนื้อแบบนี้นี่เป็นเนื้อที่ คนเก่าคนแก่โบราณที่เขาชอบนะ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูตรงด้านหลังบ้างนะครับ ตรงด้านหลังนี่ น่าจะไม่ค่อยโดนอะไรเพราะว่า ไม่ใช่สิครับตรงด้านหลังเนี่ยมีรอยฝน นี่ฮะมีรอยฝนมาตลอดสงสัยว่าจะเอาไปทำ อะไรบางอย่าง น่าจะเอาไปฝนแบบ อย่างที่บอกนะครับเอาไป อะไรนะใส่น้ำมนต์นะครับทำน้ำมนต์ แล้วแต่ครับจะเอาไปทำอะไรไม่ว่าจะไปผสมใน สีผึ้ง เพราะไม่อยากเอาพระเอาไปแช่หรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับ นะก็มีบางจุดนะถ้าเกิดว่าผมว่านะ ถ้าผมเอาไปฝน ถ้าเอาไปฝนด้วยนะ ผมว่าฝนไปฝนมาเนี่ยไอ้ตรงที่อยู่ข้างบนขาวๆเนี่ยน่าจะออกหมดนะแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อแบบเนี้ย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยเพราะบางจุดดูดิบางจุดมันก็ว่าเริ่มที่จะเห็นข้างในเห็นไหม เหมือนกับไอ้ตรงสีขาวๆที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันเป็น อะไรนะมันเป็นผิวปกคลุมอะฮะ แล้วก็ทำให้เห็นมวลสารเยอะเหมือนกันนะเห็นไหม เนี่ยสีขาวขุ่นเม็ดแดงเม็ดดำ แล้วก็เหมือนกับเป็น เม็ด เป็นเมล็ดพันธุ์เป็นอะไรสักอย่างนะฮะ เห็นไหมฮะเหมือนเมล็ดพันธุ์เหมือนเมล็ดอะไรถ้าเปรียบเทียบนี่เหมือนพวกเม็ดบ๊วยอะไรที่ว่าแต่ว่านี่ไม่เม็ดบ๊วยนะผมพูดแบบเปรียบเทียบว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็บางจุดเล็กๆนี่น่าจะเป็นแบบเกสรที่แบบว่าร่วนมากก็คือเหมือนว่า คือเป็นเกสรผงที่แห้งมากแล้วก็เอามาบดตำฮะรวมๆกันนะฮะจนกลายเป็นดูไม่ออกว่าเป็นเกสรของอะไรมั่งนะครับ พยายามจูนนี่ครับพยายามเซตแล้วนะฮะ เนี่ยแล้วก็ วัตถุเป็นวัสดุวัตถุอะไรที่ว่าน่าจะเป็นของดีอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเนี่ย แล้วก็มีเม็ดเทา มีหินกรวดเทามี อะไรอะไรต่อมีอะไรซึ่งผมก็ไม่สามารถตีความหมายได้นี่ฮะอะไรก็ไม่ทราบครับผม แต่องค์นี้เป็นพระที่ฝนหลังมานะครับ จากที่คลิป EP ที่36เต็มตัวครับผม ส่วนตรงนี้มีการแววของวัตถุที่เหมือนโลหะนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะที่อยู่ตรงกลางของกล้องนี้ฮะ สีเหมือนประหลอดสีเหมือนเหล็ก แต่ไม่ใช่เหล็กถ้าเป็นเหล็กป่านนี้น่าจะเป็นสนิมแล้วแหละ นะครับ ไม่น่าเป็นอลูมิเนียมด้วยไม่น่าเป็นสเตนเลส ก็น่าจะเป็น วัตถุเป็น ส่วนของ วัสดุที่เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นเหมือนเนื้อดินนะฮะ เนื้อดินหรือว่าเป็นอิฐอะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยคิดว่าสมเด็จองค์นี้ก็ไม่น่าธรรมดานะฮะ ซื้อมา200นี่เอาเป็นว่า นั่งทำขนาดนี้ก็คุ้มนะ ผมว่าผมคุ้มมากเลยเพราะว่าเอาแค่ว่าการกระทำทำยังไงให้ออกมาเป็นเนื้อแบบนี้นะฮะ เพราะว่าอย่างถ้าใครนี่นะฮะ บอกว่าเป็นสมเด็จทอดนะช่วยแปะลิงก์หน่อยฮะผมอยากเห็นว่าสมเด็จทอดออกมานี่หน้าตาเนี่ย เป็นอย่างที่ผมเคยเห็นไหมเพราะถ้าเป็นอย่างที่ผมเคยเห็นที่เขาลงกันว่าสมเด็จทอดนะฮะผมไปดูแล้วมันก็ดู ไม่ใช่อย่างนี้ฮะ เคยเห็นสมเด็จทอดแบบที่ว่าทอดแล้วแตกคากระทะไหมฮะ เห็นมีคนเล่าให้ฟังว่าเขาเคยลองทอดดูฮะแล้วสมเด็จแตกอยู่ในกระทะเป็นผงเนี่ย สงสัยทอดไม่เป็นฮะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการทอดดู นี่ฮะ เห็นไหมฮะเนื้ออะไรพวกนี้เนี่ย เนี่ยด้านหลังที่ฝนมานะครับ พอยิ่งฝนเนี่ยเนื้อจะเรียบเนียนเห็นไหมฮะ คล้ายๆกับเวลาที่เรามีเส้นไม้ แล้วเราก็ขัดไปเรื่อยนะฮะก็จะเรียบเนียนไปอย่างนั้นนะ เพราะนั้นตรงนี้มีการขัดฝน เพื่อเอาผงเนี่ยไปทำ ไม่แน่นะอาจจะทำยาเสน่ห์ก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีการฝนเกิดขึ้นนะด้านหลังเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าฝนไปทำไมนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ ถ้าฝนต่อไปอีกหน่อยนึงเนี่ยเนื้อเนี่ยจะเหมือนกับเนื้อสีเหลืองนี่ฮะ หนึกๆเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ยพอฝนไปตรงนี้ก็จะโผล่ให้เห็นเนื้อหนึกอยู่ข้างในสุด นะ เดี๋ยวให้ดูตรงเอ้ยเมื่อกี้นี้ผมเห็นอะไรวะเหมือน ปานแดงๆอ่ะ เนี่ยอันนี้มัน คล้ายๆกับเป็นนั่นแหละ พลอยเทียมเปล่าหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างสีน้ำตาลแบบ ไม่แน่ใจว่าสีน้ำตาลใส่เป็นน้ำตาลโปร่งแสงหรือว่าโปร่งใสนะฮะดูแบบยากมาก อ๋อตรงนี้ดีกว่าที่ผมเห็น ผมนึกว่าเป็นเศษอิฐผสมกอหรือว่าอะไร นี่ครับผสมกันแบบ เยอะแยะแพรวๆเลย เห็นไหมมีทุกอนูฮะโดยเฉพาะไอ้เม็ดผงขาวขุ่นๆเนี่ย จะถูกแทรกอยู่เยอะ ก็เลยว่าองค์นี้นี่น่าจะไม่ธรรมดานะ เนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายรูปนี้นะครับแล้วแคปหน้าจอไปนะครับ เอาไปให้ เซียนต่างจังหวัดดูนะครับหรือว่าคนเฒ่าคนแก่นะฮะ ผมว่านี่ ได้หลายตังค์เลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่ครับพระเก๊ ไม่รู้นะแต่ผมอะ เช่ามา200เก๊ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันโอกาสที่จะหาพระแบบนี้มันยากอะ ไม่เชื่อลองดูนะครับที่ไป หาแว่นอะไรเนี่ยแว่นส่องพระเนี่ยไปส่องตามแผงพระไปส่องตามบ้านอะไรเนี่ยลองดูฮะเนื้อแบบนี้ฮะ ว่ามีสักองค์หนึ่งไหมทั้งแบบทั้งโต๊ะพระทั้งตลาดอะไรพวกนี้ไปดูนะฮะมีไหมเนื้อแบบนี้ ก็เลยว่าเป็นเนื้อที่เก่าแล้วก็ดูสวย นี่ฮะคลาสสิกมากครับองค์นี้ เอาวะถึงไม่ทันสมเด็จโตนะครับผมว่าก็ยังพออยู่นะ แต่ว่าถึงขั้นเก๊หรือเปล่านี่ อย่างที่บอกว่าจะบอกว่าพระเก๊มันง่ายครับแต่จะบอกว่าพระแท้นี่ยากนะครับ มันก็มีอยู่สองประเภทนะฮะ ของคู่เสมอฮะ จะบอกว่าพระตัวเองแท้ กับอีกแบบหนึ่งคือว่าพระคนอื่นเขาเก๊หมดฮะ อย่างผมเห็นนะ คนที่บอกพระคนอื่นเขาเก๊หมดอ่ะ ไม่มีพระสักองค์ฮะ เพราะว่าอะไร เห็นอะไรก็เก๊หมดฮะ ไม่ว่ายังไงก็เก๊ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาสักองค์ฮะ แต่คนที่ซื้อนะครับ โอเค ดูเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ดันมีพระแท้อยู่ในนั้นฮะ เพราะอะไร เพราะว่า มันก็หวยอ่ะ ถ้าคุณแม่งซื้อหวยสักใบอ่ะ โอกาสถูกวันที่หนึ่ง ศูนย์ฮะ แล้วเกิดว่าคุณซื้อบ้างอ่ะ โอกาสวันที่หนึ่งก็มีอยู่นะ ยังมีอยู่ ถูกป่ะ เหมือนกัน หลักการเดียวกันฮะ แบบไอ้นู่นตรงนี้เก๊ นั่นเก๊ ผมเห็นเดินตั้งแต่หนุ่มจนแก่ยังไม่ทั้งองค์พระสมเด็จ แล้วพอหยิบออกมาปุ๊บบอกว่าอันนี้ของแท้ปุ๊บนะโห ไม่น่าหานานนะ ใช้เวลานานเกินไปไหม ตั้งหลายสิบปี แล้วได้พระสมเด็จที่แบบว่า เป็นการเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ พระสมเด็จปลอมลายเซ็นอ่ะ ก็คือพิมพ์เพิ่มนี่โอ้โหเหมือนเลยนะ แต่ว่าดูไงก็เหมือนกับเป็นการปลอมฮะ เข้าใจไหมฮะ ก็คือต้องแยกให้ออกนะครับว่า เป็นการปลอมลายเซ็นหรือเป็นลายเซ็นของคนคนเดียวกันนะฮะ แม่พิมพ์เดียวกัน หรือเป็นแม่พิมพ์ที่แกะโดยช่างคนเดียวกัน เข้าใจไหมฮะ มันจะต้องแยกออกมานะ เพราะนั้นถ้าแม่พิมพ์ ลักษณะเกิดเหมือนกัน แต่แตกต่างกันเนี่ย มันก็คือมีองค์ถึงเก๊ฮะ หรือไม่ก็เก๊ทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีลักษณะเชิงช่างคล้ายกัน อย่างเช่นว่าผมเห็นนะเขาบอกนะว่าตรงเนี้ยซอกตรงนี้จะสูงขึ้น แล้วก็ ลักษณะเหมือนกับมีมิติก็คือ เหมือนกับผ้าเอียงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ จังหวะการแกะซุ้มนะครับ แต่ละช่วงคล้ายๆกัน อันนี้ผมยังพอรับได้นะว่า ช่างแกะเป็นคนเดียวกัน เพราะว่า อาศัยความชำนาญแล้วก็ความคุ้นเคยในการแกะแม่พิมพ์ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกัน แต่ว่ามีหลายจุดที่ต่างกันเนี่ย อันนั้นผมว่าเก๊เลย มีเก๊องค์ใดองค์หนึ่งหรือไม่ก็เก๊ทั้งคู่ นี่นะคือจากผมที่ผมแบบว่าไปดูมานะ เพราะว่าเห็นบางทีเนี่ยพูดกันซะแบบดิบดีนะฮะว่าเฮ้ย ดูพิมพ์ไม่เป็นเหรอวะ ตอนนี้ผมก็ คงดูไม่เป็นจริงอะบอกว่าเฮ้ยเหมือนกันตรงไหนวะพระ ปรากฏว่าดูมาอ๋อผมรู้แล้ว คือเชิงช่างเดียวกัน แต่มันไม่ควรจะเหมือนกันหมดเอ้ยไม่ใช่คือมันไม่ควรที่จะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างใช่ไหมฮะก็คือ มันพูดยังไงดีอะ ถ้าแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยมันจะเหมือนกันเป๊ะฮะ มันอาจจะมีแบบว่ากดด้านซ้ายต่ำกว่าด้านขวาหน่อยนึงทำให้ดูพระ อาจจะแบบว่ามีการแบบว่าด้านขวา ดูแบบว่าแคบหมายถึงว่าความหนาเนี่ยแคบกว่าอีกด้านหนึ่ง เป็นไปได้อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่า ซุ้มเนี่ยแกะเหมือนกันแต่หน้าไม่เหมือนกันการทอดวงแขนอีกอันนึงมีการ ทอดเฉียงอีกอันนึงวาดโค้งมาทั้งที่ว่าซุ้มเดียวกันนะซุ้มนี่เหมือนกันเลยแล้วก็ พระเกศเนี่ยคล้ายกันเลย เป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหมฮะไม่เชื่อคุณลองทำมาให้เหมือนเลยครับว่าเวลาที่คุณเนี่ยลองแบบแกะแม่พิมพ์มานะหรือไม่ก็ไม่ต้องแกะแม่พิมพ์หรอกทำเองเลย เอาพระใหม่ๆเนี่ยแล้วถอดพิมพ์ออกมานะครับแล้วลองกดออกมาฮะ มันจะเหมือนกันแต่มันจะต่างกันตรงที่น้ำหนักการกดพระว่า กดแบบว่าเน้นไปองค์ซ้ายมากกว่าหรือขวามากกว่าซึ่งในกรณีนี้คือกรณีที่แม่พิมพ์ที่บอกว่า ไม่มีขอบนะ เพราะว่าถ้าแม่พิมพ์ไม่มีขอบเนี่ย มันจะนั่นมันจะมีการกดหนาบางไม่เท่ากันแต่ถ้ามีขอบเนี่ยมัน จะโดนขอบบังคับให้มีการปาด ใช่ไหมฮะปาดให้มันแบบเสมอกันเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะ มีความหนาใกล้เคียงกัน เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยผมมันนั่งดูพระพวกนี้นะผมมานั่งศึกษาเนี่ย ผมได้ความรู้เยอะเลยแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมทำให้ผมรู้ว่าอ๋อที่เขาบอกว่าให้ดูเชิงช่างเนี่ย เป็นยังไงไม่ใช่ให้ดูพิมพ์นะดูเชิงช่าง การแกะอะไรยังไงเนี่ยเป็นแบบยังไงเข้าใจไหมฮะผม ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ว่าผมบอกเลยว่า ถ้าคุณดูแล้วมีความคล้ายกัน แล้วเหมือนกับว่า เหมือนกัน 80% น่ะแสดงว่ามีองค์ใดองค์หนึ่งเก๋แต่ถ้าเกิดว่าเชิงช่างเหมือนกันองค์เนี้ย มีโอกาสแท้ได้นะถ้าเชิงช่างเนี่ย ผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามันจะแตกต่างเพราะว่ามันเป็นบล็อกที่แข็งๆไม่ใช่บล็อกที่ว่าอ่อนโยนแบบว่าอ่อนนุ่มที่แบบว่า มันสามารถที่จะเบี้ยวได้นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็นำพระใน EP ที่36นะครับซึ่งผม เช่ามา200 บาทนะครับ ได้เอามาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วก็ ให้ความเห็นนะครับในทัศนคติในการที่ เกี่ยวกับแม่พิมพ์พระนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะก็เลยเน้นอีกทีนะครับว่าเชิงช่างนะครับไม่ใช่พิมพ์นะฮะ เพราะถ้าพิมพ์เหมือนเนี่ยต้องเหมือนจริงๆก็คือเหมือนเกือบทุกเหมือนกันเกือบทั้งองค์ แล้วก็จะมีการปิจะมีการโยอะไรตรงนี้โอเคพอรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่า ซุ้มเหมือนแต่ข้างในเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยอย่างเช่นเนี่ยวงแขนเดี๋ยวก็ มีองค์ตรงองค์หนึ่งเฉียงองค์หนึ่งโค้งแล้วตรงหน้าอกนี่เป็นอกวีมั่งอกกระบอกมั่ง หัวเนี่ยเดี๋ยวก็เป็น อะไรนะ เกือบเป็นเม็ดงามั่งเกือบเป็นหน้าตั๊กแตนมั่งไอ้อย่างนี้มันแปลกๆแล้วฮะแสดงว่า เป็นพวกปลอมลายเซ็นฮะเข้าใจไหมฮะ แต่วันนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดี